ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา นางเบญจพรโสปันริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสนวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ท่านผู้อำนวยการเบญจพรโสปันริ ริเริ่มพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารในเชิงรุก มีแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบหลักสูตรที่ถูกต้อง ครบถ้วน นำไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ได้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการเบญจพรโสปันริได้จัดโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาออกเป็นสี่กลุ่มงาน ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารจัดการสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง สูงกว่าร้อยละแปดสิบ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โดยส่งเสริมให้ครูใช้แอปพลิเคชันในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วย Google Meet หรือ Zoom ส่งเสริม สนับสนุนผู้เรียน ทั้งด้านวิชาการ และสมรรถนะวิชาชีพ มีการนิเทศ กำกับ ติดตามอย่างเป็นระบบ ท่านผู้อำนวยการเบญจพรโสปันริได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และรายงานผลผ่านสื่อออนไลน์อย่างเป็นระบบ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ท่านผู้อำนวยการเบญจพร โสปันริ เป็นผู้นำในการประสานงานความร่วมมือและผู้เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน และหน่วยงานราชการต่างๆ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการเบญจพร โสปันริ เป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมการอบรม ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่สองระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบเทคนิคการสอน Active Learning ภายใต้แนวคิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียนบ้านโคกสนวน หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ส่งผลต่อระบบการจัดการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียน ไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเต็มศักยภาพได้จึงส่งเสริมพัฒนาครูในด้านการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบเทคนิคการสอน Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้เรียนเต็มศักยภาพ ลงมือปฏิบัติจริง โดยคุณครูทุกท่านจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบนี้ทุกห้องเรียน สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล กลยุทธ์ในการพัฒนาบุคลากร เพื่อการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย การประชุมเชิงปฏิบัติการ การนิเทศการจัดการเรียนรู้ การอบรมพัฒนาการผลิตสื่อจากรูปแบบเทคนิคการสอน Active Learning ภายใต้แนวคิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ประกอบด้วย หนึ่ง การมีภาวะผู้นำร่วม สอง การมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมกัน สาม การมีระบบทีมร่วมมือร่วมใจ สี่ การทบทวนไตร่ตรองผล ห้า การสนับสนุน และ หก การเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูทุกคนได้รับการอบรมพัฒนาการผลิตสื่อนวัตกรรมตามรูปแบบเทคนิคการสอน Active Learning สอง ครูทุกคนได้เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และได้รับการประชุมเชิงปฏิบัติการ การนิเทศการจัดการเรียนรู้ สาม ร้อยละแปดสิบของครูผู้สอนมีนวัตกรรมรูปแบบเทคนิคการสอน Active Learning ที่พัฒนาผู้เรียนได้ สี่ ร้อยละแปดสิบผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะพื้นฐานสำหรับขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้า ร้อยละแปดสิบผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สาม อ่านออกเขียนได้ และสามารถบูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน หก ร้อยละแปดสิบผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่สี่ ปีที่ห้า ปีที่หก อ่านออกเขียนได้ มีพื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ สามารถบูรณาการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ทำให้คุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ครู และสถานศึกษาให้เกิดมีการพัฒนามากขึ้น ตอนที่สาม การประเมินการปฏิบัติงานในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางเบญจพร โสปันริ เป็นผู้บริหารที่ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์ มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตสาธารณะ มุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยในการปฏิบัติงาน มีส่วนร่วมในคณะทำงานในระดับต่างๆ และเป็นแบบอย่างที่ดี จากการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการเบญจพร โสปันริ ทำให้ทุกภาคส่วนมีความสุข เกิดภาพแห่งความรัก ความอบอุ่น ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้บริหาร คุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ที่มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ทำให้เกิดบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดี ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีสมรรถนะที่เหมาะสม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีคุณภาพที่แข็งแรง ทั้งกายและใจ สามารถดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในทุกๆสถานการณ์สืบไป